ลิงที่จังหวัดลพบุรีประเทศไทย จะทำความสะอาดฟันด้วยเส้นผมของคน ลิง สัตว์ที่คุ้นเคยกับคน แถมบางครั้งยังฉลาดกว่าคนด้วย ว่าแต่ ลิงที่เมืองไทยทำความสะอาดฟันด้วยเส้นผมของคนอย่างนั้นเหรอ เราไปดูเพื่อพิสูจน์ความจริงกันเลยดีกว่า
ที่นี่คือจังหวัดลพบุรี อยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางทิศเหนือประมาณ 155 กิโลเมตร ที่นี่มีโบราณสถานเช่น พระปรางสามยอด ปราสาทเขมรแบบศิลปะบายนที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และที่ลพบุรีนี้ยังโด่งดังในเรื่องของลิงที่มีมากเป็นพิเศษอีกด้วย ว่าแต่จริงหรือเปล่านะ ที่ลิงที่นี่ทำความสะอาดฟันด้วยเส้นผมของคนน่ะ
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นเนี่ยลิงเนี่ยเขาทานอะไรไม่รู้ติดฟันนะแล้วเขาก็จะใช้เนี่ยเขาไปเจอเส้นคล้ายๆเส้นผมลักษณะเส้นผมเนี่ยก็มาถูคล้ายๆเป็นลักษณะแบบเดนทัลฟอสนะคะ
เราเดินทางไปยังใจกลางเมืองเพื่อเจอลิงพวกนั้นกันเลยดีกว่า ที่นี่เราได้พบฝูงลิงที่กำลังพักผ่อนอยู่บนตึกและอาคารด้วยท่าทางสบายใจสุดๆ บนต้นไม้ก็มี บนหลังคาก็ด้วย และยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่บนสายไฟก็ไม่ขาด ที่นี่ถูกลิงยึดไปเป็นหมู่บ้านของมันไปแล้ว ว่าแต่ไม่รู้สึกอึดอัดกันบ้างเหรอ
ไม่มีครับ ผมอยู่ที่นี่มานานแล้วครับ ลิงน่ารักทุกตัว เป็นเพื่อนของผม
ก็รู้สึกกลัวบ้างอะค่ะ กลัวลิงเหมือนกัน ก็บางทีก็แบบว่าลิงก็ชอบแย่งของอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมในเมืองถึงได้มีลิงเยอะแบบนี้ครับ
ค่ะในบริเวณต้นกลางเนี่ยค่ะหลังจากที่คนมาบนบานสารกล่าวแล้วเขาก็จะมาแก้บนแล้วเขาก็จะนำอาหารเนี่ยมาให้ลิงที่บริเวณนั้นนะคะแล้วคนก็เชื่อมั่นว่าลิงเนี่ยจะมาอยู่ตรงนั้นเยอะมันก็จะเป็นเหมือนแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยอะค่ะ
ต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้ต้นแรกที่ลิงเริ่มเข้ามาอยู่ เพื่อกินอาหารที่คนนำมาไหว้เจ้าที่ที่ศาลพระกาฬ ด้านข้างของต้นไม้ต้นนี้เป็นที่ตั้งของศาลพระกาฬค่ะ
ทีนี้เราจะมาดูกันว่าลิงทำความสะอาดฟันของมันด้วยเส้นผมอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
เนคารสมิดาใช่ครับที่นี่เขามีลิงใช้เส้นผมสีฟัน
แล้วเขาเอามาทำยังไงคะ
어떻게 합니 까?
เขาก็เอามาทำอย่างนี้นะครับเนี่ยทำแบบนี้ ใช้ไปร่องฟันสีไปสีมาเป็นประจำจนฟันเขาสะอาด จนฟันเขาสะอาดไปเรื่อยเรื่อยทุกซอกทุกมุมไม่มีแมลงเลย
ลิงจะใช้เส้นผมขัดระหว่างฟันของมันเหรอ เราจะให้สปันแมนใส่วิกผมยาวเข้าไปแล้วมาดูปฏิกิริยาของลิงกัน แต่ว่า พอลิงเห็นวิกผมของสปันแมนก็วิ่งเข้ามาหาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาโจมตีวิกผมทันที และแล้ว การพยายามครั้งแรกล้มเหลว คราวนี้ เราวางแผนใหม่แล้วเริ่มการทดลองอีกครั้งหนึ่งแต่ลิงก็เข้ามาโจมตีหนักกว่าเดิมจนสปันแมนต้องปล่อยวิกให้ลิงไป สุดท้ายลิงก็ได้ครอบครองวิกทั้งอันไป การพยายามครั้งที่สองล้มเหลวแล้วเราจะได้ดูลิงขัดฟันด้วยเส้นผมกันหรือไม่ แต่พวกลิงดูจะสนุกที่ได้เล่นกับวิกผม คราวนี้เราจะใช้ผมเพียงเส้นเดียวทดลองดู แต่ว่ามันกลับเดินผ่านไปเฉยๆ แล้วตอนนั้นเอง แต่ที่สุดลิงตัวหนึ่งก็เอาเส้นผมเข้าปาก และจากนั้น มันก็เอาเส้นผมสอดเข้าไประหว่างฟันก่อนจะดึงเส้นผมไปมาเหมือนกำลังขัดฟันอยู่ เทคนิคที่ลิงใช้ก็คือใช้ลิ้นช่วยดันเส้นผมให้ลงไปในช่องระหว่างฟัน
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยโดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่นว่าเส้นผมที่ลิงใช้เป็นเส้นผมของผู้หญิงจริงๆแถมเรื่องนี้ยังโด่งดังมากจนได้ลงนิตยสารด้านวิทยาศาสตร์ของอเมริกาด้วย
ลิงขัดฟันสิ่งที่ดูธรรมดาแต่หาดูได้ยาก มันใช้เส้นผมขัดระหว่างฟันเพื่อกำจัดเศษอาหาร อ้าวแล้วก็กินอีก แล้วถ้าไม่ใช่เส้นผมแต่เป็นไหมขัดฟันที่คนใช้กันล่ะ พอนำไหมขัดฟันออกมาลิงก็ให้ความสนใจเหมือนกับเส้นผม เจ้าลิงผู้นี้ร้ายกาจจริงๆ สุดท้ายเจ้าลิงน้อยท่าทางใจดีตัวหนึ่งก็รับไหมขัดฟันไป ไม่น่าเชื่อว่าลิงน้อยก็เอาไม้ขัดฟันใส่ปากก่อนจะเริ่มทำความสะอาดฟันของมันเหมือนกัน แถมยังขัดซะทุกซอกทุกมุมจนสะอาดเอี่ยมเลยทีเดียว แม่ลิงตัวนี้ก็ขัดแม้กระทั่งลิ้น ไม่ว่าจะเป็นลิงเมืองไทยตัวไหนต่างก็รักษาความสะอาดของฟันไปซะหมด แถมยังไม่ยอมใช้ด้ายเส้นหนาๆเพื่อลดการทำลายฟันด้วย แล้วถ้าเกิดเป็นแปรงสีฟันล่ะ เราลองเอาแปรงสีฟันให้ลิงลองใช้ดูแต่ว่าท่าทางมันจะไม่เคยใช้มาก่อนเลยไม่รู้ว่า มันจะใช้ยังไง ดูมันทำสิครับ มารักษาความสะอาดของฟันอย่าให้น้อยหน้าลิงกันนะครับ